มากระโดด กระโดด กระโดดสักด้วยกันมากระโดด กระโดด กระโดดสักสามวันมากระโดด กระโดด กระโดดสักด้วยกัน นี่คือทางเลือกเยาวชนที่จะปลดล็อกหัวใจ
สวัสดีครับ นี่คือพลเมืองเด็กชุดวัยใสหัวใจกระโดดเรียลิตี้ตามติดชีวิตเด็กไทยนะครับกับภารกิจที่ยิ่งใหญ่ในการแข่งขันกระโดดเชือกชิงถ้วยพระราชทานประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ที่เพิ่งจะผ่านไปนะครับซึ่งกีฬากระโดดเชือกนี่แหละครับจะเป็นเครื่องมือในการพัฒนาทักษะชีวิตในด้านต่างๆทั้งสังคมและอารมณ์ให้กับเด็กๆดังจะเห็นได้จากหลายๆตอนที่ผ่านไปครับ และเมื่อตอนที่แล้วนะครับกับเรื่องราวชีวิตของน้องแตงที่ประสบปัญหาเข้ากับเพื่อนๆไม่ได้นั้นนะครับคุณหมอวิแห่งสถาบันสุขภาพจิตเด็กและวัยรุ่นราชนครินทร์ก็ได้ให้คำแนะนำง่ายๆมานะครับคือการรับฟังปัญหาจากพวกเขาโดยไม่ตำหนิและก็ไม่จับผิดพร้อมๆกับมอบหมายสิ่งเล็กๆน้อยๆให้เขาได้ทำนะครับและสามารถทำได้ด้วยนะครับเพื่อให้เขาได้เกิดความรู้สึกมีส่วนร่วมและเกิดความภาคภูมิใจในตัวเองครับและเรื่องราวที่จะนำเสนอในวันนี้นะครับเป็นเรื่องของน้องแบงค์จากโรงเรียนตลาดรางกระทุ่มครับที่หลายๆตอนที่ผ่านไปนั้นจะเห็นได้นะครับว่าถึงแม้ว่าแบงค์จะได้รับคัดเลือกให้เป็นหัวหน้าทีมแต่แบงค์ก็มักจะหายตัวไปเล่นเกมอยู่บ่อยๆครับไม่ค่อยได้มาฝึกซ้อมร่วมกับเพื่อนๆเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะไปตามดูกันนะครับว่าแบงค์จะยังคงขาดซ้อมอย่างนี้ต่อไปหรือไม่จะมีวิธีการไหนในการแก้ปัญหาเด็กติดเกมอย่างแบงค์ได้บ้างนะครับรับรองได้ว่าคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองที่ชมในวันนี้นะครับสามารถนำวิธีการไปปรับใช้กับลูกหลานที่มีปัญหาเช่นเดียวกับแบงค์ได้อย่างแน่นอนครับติดตามรับชมได้ในวัยใสหัวใจกระโดดวันนี้ครับ
ท่านี้ก็คือเอาเชือกสองเส้นมาไขว้กัน แล้วก็กระโดดภายในเชือกพร้อมๆกันค่ะ
ตั้งแต่วันที่แบงค์ไม่ได้มาโชว์ลีลากระโดดเชือกท่าใหม่ๆหน้าเสาธงร่วมกับเพื่อนๆดูเหมือนว่าความสนใจในกีฬากระโดดเชือกของแบงค์จะลดน้อยถอยลง แบงค์เริ่มมาซ้อมบ้างไม่มาซ้อมบ้างแล้วล่ะครับ เอ๊ะเมื่อเช้านี่ยังเห็นดีๆอยู่ใช่ไหม
ค่ะ
อ่าเขายังซ้อมสนุกอยู่เลยใช่ไหม อืมแต่พอเผลอแป๊บเดียว
ไปแล้ว
ไปแล้ว
ฟุกฟุกฟุกมาหาคุณครูแป๊บหนึ่ง ครับ ไอ้แบงค์แบงค์ไปไหนก็ไม่รู้นะครูไม่เห็นตรงนี้ฟุกลองไปตามแบงค์สิไปไปดูซิว่าแบงค์ไปอยู่ที่ไหน ครับ เอาเอาเชือกเก็บไว้แล้วเอาจักรยานไป
ครับแบงค์อยู่ร้านเกมครับ
ร้านนักกุ้งครับเขาไปเล่นเกมอยู่ที่นั่นครับ
เหรอ เหรออ่ะแล้วเมื่อกี้เวลาไปเขาบอกว่าไงอ่ะ
เขาเขาบอกว่าเดี๋ยวเขามาเองครับเขาเขายังไม่หมดเวลา
เหรอแล้วเขาบอกว่าเขาจะเล่นนานไหม
เขาบอกสักพักหนึ่งครับ
เหรอเอองั้นเดี๋ยวดูที่มันถึงเวลามันจะมาป่ะนะเอาไปซ้อมไปซ้อมต่อป่ะ
แบงค์หายไปไหนแล้วครับครู
แบงค์ แบงค์หายไปแล้วเข้าร้านเกมไปแล้ว
อืม อืมลักษณะที่แบงค์มาแล้วก็แวบไปอย่างเงี้ยเนี่ยบ่อยไหมครับครู
ก็ก็บ่อยบ่อยค่อนข้างบ่อย
อืมอืม
จากการที่แบงค์เริ่มขาดซ้อมถี่ขึ้นเรื่อยๆ และในการซ้อมหลายต่อหลายครั้งก็แอบแวบหนีไปเล่นเกมเสมอๆ ทำให้ผมและทีมงานร้อนใจนำเรื่องนี้ไปขอคำปรึกษาจากคุณหมอชาญวิทย์พรนพดล จิตแพทย์เด็กและวัยรุ่น ผู้เชี่ยวชาญด้านการแก้ไขปัญหาเด็กติดเกม คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล ซึ่งคุณหมอชาญวิทย์เองเมื่อได้รับฟังถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ก็รีบเดินทางลงพื้นที่เพื่อหาทางแก้ไขปัญหานี้ทันทีครับ โดยเบื้องต้นคุณหมอเลือกที่จะไปสอบถามข้อมูลทั้งหมดเกี่ยวกับการเล่นเกมของแบงค์จากแบงค์และคนที่ใกล้ชิดแบงค์ที่สุด นั่นก็คือคุณแม่ของแบงค์นั่นเองครับ
นะครับ อันนี้เป็นแม่แบงค์ครับคุณหมอ
อ๋อ ครับๆสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แม่ครับนี่คือคุณหมอชาคุณหมอชาญวิทย์นะครับ
ค่ะ
จากโรงพยาบาลศิริราชครับ ทีนี้เนี่ย เรื่องของน้องแบงค์เนี่ยครับผมได้ปรึกษากับคุณหมอมาโดยตลอดนะครับนี้วันนี้เนี่ยคุณหมอก็อยากจะมา รับฟังจากแม่โดยตรง และก็ช่วยให้คำปรึกษาแนะนำว่าเราจะทำยังไงได้บ้างนะครับ
เดี๋ยวหมอขอ ขออยากให้คุณแม่เริ่มเล่าตั้งแต่ตอนที่เขาเริ่มเล่นเกมอะครับว่า เขาเริ่มตั้งแต่อายุเท่าไร ยังไง ลักษณะเกมที่เล่นเป็นยังไง
เขาเริ่มเล่นตั้งแต่ ป. สาม แล้วค่ะ แต่ตอนนั้นค่ะ
ป. สาม ก็ประมาณ เก้า ขวบ
ใช่เป็นเกมของ
ใช่ไหมครับ?
Play วัน Play ทู อะ
อืม
ครับ
ที่ไม่ใช่เกมคอมอะนะคะ
เล่นที่บ้านหรือว่า
อ ไม่ใช่ค่ะ เล่นตามร้าน
ตาม อ๋อ ร้าน ที่ร้านก็มีให้เล่นครับ
ค่ะ
เริ่มจาก
เริ่ม เริ่มแรกแล้วจะเป็นเกมใช่
เป็นเพลย์เกม PlayStation
เป็นอย่างงั้น
ครับ
ก็ติดมาเรื่อย ๆ เรื่อย ๆ อย่างเงี้ย แต่จะมาหนักเอาช่วง
อืม
ป. ห้า ที่หันมาเล่นเกมคอมพิวเตอร์
ที่ที่ อ๋อ
ค่ะ
ที่คุณแม่บอกว่าติดนี่ คุณแม่ดู ดูเขาจากอะไรครับ สังสังเกตจากอะไร?
ดูจากที่ เขาไม่ค่อยกลับบ้าน
อ๋อ
อย่างตอนแรกก็นึกว่าไปเที่ยวเตร่เล่นกับเพื่อนฝูง
ครับ
อะไรอย่างเงี้ย แต่พอไป เอ๊ะ ทำไมนานจังไม่มาสักทีหนึ่ง
อืม
ก็ไปถามตามบ้านเพื่อน
ครับ
เขาก็บอกว่าอยู่ร้านเกม อ้าว ทีนี้ก็ตามไปดูตามร้าน
ครับ
ก็เจอทุกครั้งที่ไป
ครับ เขา เขา อ่า ใช้เวลาอยู่กับร้านเกมนี่ แต่ละครั้งนี่นานสักกี่ชั่วโมงครับ?
แปดโมงถึง ห้าโมงเย็นน่ะ ยังไม่กลับเลย
แปดโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็น
ใช่
อันนี้คือในวันหยุดเสาร์อาทิตย์
ใช่
ปิดเทอม อะไรพวกนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้ววันธรรมดานี่เขาเขาไป
วันธรรมดานี่ก็จะประมาณตอนเช้าสักชั่วโมงหนึ่ง
ครับ
ก็ไปเรียนบ้าง ชั่วโมงไหนที่ไม่ชอบก็หนีเรียนออกมา ก็แว็บออกมา
อืม ตั้งแต่ ป. สาม เลยเหรอครับ ที่ ที่เริ่มเริ่มหนีเรียน
ไม่ ๆที่เริ่มที่เริ่มหนีเรียนนี่ประมาณ ป. ห้า ค่ะ
ป. ห้า คือปีปีที่แล้วที่ที่เริ่มหนีเรียนครับ
ค่ะ ใช่ ใช่
แสดงว่าเขาเริ่มเล่น ป. สาม แล้วก็เล่นมากขึ้นเรื่อย ๆ
ใช่ค่ะ
จนกระทั่ง ป. ห้า นี่หนัก
หนัก
นะครับ แล้วตอน ป. ห้า ป. หก นี่ล่ะ ตอนที่เริ่มเล่นเกมนี่เกรดเป็นไงครับ?
ก็น้อยลง
น้อยลง แบงค์คิดเป็นคิดว่าเป็นเพราะอะไรเกรดถึงถึงน้อยลง
เพราะเราเล่นเกม ก็เราเล่นเกมเยอะไม่ค่อยอ่านหนังสือ
อืมเล่นเกมเยอะเลยไม่ค่อยอ่านหนังสือใช่ไหมครับ
สำหรับประเด็นที่คุณหมอชาญวิทย์ซักถามส่วนใหญ่จะเป็นประเด็นเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมก่อนและหลังการเข้ามาเล่นเกมของแบงค์การแก้ไขปัญหาของพ่อแม่และการสร้างกติกาในการเล่นเกมและบทลงโทษเมื่อเขาฝ่าฝืนและความภาคภูมิใจของแบงค์ในเรื่องอื่นๆที่นอกเหนือจากการเล่นเกมเพื่อดูว่าสาเหตุที่แบงค์เข้าไปติดเกมนั้นเกิดจากอะไรครับ
มีอะไรในชีวิตที่ทำให้เขาภาคภูมิใจไหมครับ
ไม่ค่อยมีอะค่ะดูแล้วเขาจะ
ไม่มี
ไม่มีอะไรที่แบบเขาแบบตื่นเต้นกระตือรือร้นว่า เออ เขาทำตรงนี้ได้อะไรได้ อย่างเงี้ย
อืม
ไม่ค่อยมีอะค่ะ
อืมมีมาอวดอะไรไหมว่าเขาทำอันนี้ได้ทำอันนั่นได้
มีตอนที่ไปกับพี่ ๆ อะ
ครับ
ได้เชือกมาก็คุยนู่นคุยนี่ให้ฟัง อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อก็ตอนที่ตอนที่เขาเริ่มเข้ามากระโดดเชือก
ค่ะ
ใช่ไหมครับ
พักแรกที่เริ่มอะเห่อมาก เล่นแทบทุกวัน พอพักหลัง
ครับ
ๆ นี้ก็ไม่ค่อยเอานะ เขาก็หันไปหาเกม
ก็กลับไปสู่เกมใหม่เกมมันทำให้เรารู้สึกพิเศษยังไง
ค่ะ
ก็เล่นเก่ง
เล่นเก่งใช่ไหมครับอืมที่แบงค์บอกว่าเล่นเก่งเนี่ยมันมันให้ความรู้สึกว่าให้ความรู้สึกกับแบงค์ว่าแบงค์เหนือกว่าคนอื่นและแบงค์ภูมิใจอย่างนั้นหรือเปล่าหมอเข้าใจถูกไหมครับ
ก็ถูกครับ
ถูกนะครับซึ่งในสิ่งเหล่านี้หมอก็เชื่อนะแล้วก็เข้าใจว่าเด็กที่เขาชอบเล่นนะครับเขาเขาก็จะรู้สึกแบบแบงค์นี่แหละคืออย่างที่หมอถามอะนะฮะว่าเขาเคยภูมิใจอะไรไหมนะฮะอ่าตรงนี้เด็กหลายๆคนเนี่ยในความเป็นจริงเนี่ยที่เราเจอเนี่ยที่ที่มีปัญหาเล่นเกมเนี่ยนะครับเขาไม่สามารถหาความภูมิใจในชีวิตจริงได้แต่พอไปเล่นเกมเนี่ยนะครับเด็กกลุ่มนี้เขาจะเล่นเก่งเนื่องจากเขาเล่นเยอะเล่นจนเชี่ยวชาญเพราะนั้นเขาจะเล่นชนะนะครับพอชนะบ่อยเข้าเนี่ยเขาจะรู้สึกว่าเขามีความสามารถนะครับเหนือกว่าเด็กคนอื่นในเกมแล้วก็เกิดเป็นความภูมิใจขึ้นมาซึ่งความภูมิใจนี่มันเป็นสิ่งปกตินะครับของเด็กทุกคนที่อยากอยากมีอยากได้นะครับหลายคนก็จะได้ที่จากโรงเรียนครูชมว่าเรียนดีหลายๆคนเพื่อนๆก็บอกว่าเออเล่นกีฬาเก่งนะครับหลายๆคนพ่อแม่ก็จะชมเขานะครับงั้นเขาก็ไม่ต้องไปแสวงหาจากที่อื่นครับเด็กที่ขาดตรงนี้ก็หลายๆคนก็จะไปแสวงหาจากร้านเกม
นอกจากการขาดความภาคภูมิใจในตัวเองของเด็กแล้ว ปัจจัยที่ส่งเสริมให้เด็กติดเกมมากขึ้น คือเด็กมีเวลาว่างมาก ไม่มีกิจกรรมอื่นทำ ไม่มีหน้าที่ความรับผิดชอบภายในบ้าน หรือเป็นโรคสมาธิสั้น มีปัญหาทางอารมณ์ วิตกกังวล ซึมเศร้า แต่สิ่งสำคัญที่สุดที่เป็นสาเหตุให้เด็กติดเกม ก็คือการเลี้ยงดูของพ่อแม่ที่ไม่มีเวลาดูแลอย่างใกล้ชิด ขาดการทำกิจกรรมร่วมกันทั้งครอบครัว หรือพ่อแม่ที่ตามใจลูกมากเกินไป ไม่ยอมให้เด็กได้รู้จักระเบียบวินัยและความรับผิดชอบภายในบ้านใช้เกมเป็นเหมือนพี่เลี้ยงเด็กโดยไม่ทันได้ตระหนักถึงพิษภัยของเกมและพ่อแม่ที่เอาแต่บ่นชอบตำหนิและจับผิดครับ
นอกจากที่คุณหมอนะครับจะได้พูดคุยกับคุณแม่ ซักประวัติคุณแม่นะครับถึงเรื่องของพฤติกรรมการเล่นเกมของแบงค์แล้วก็เรื่องภายในครอบครัวแล้วนะครับคุณหมอยังมีแบบสอบถามมาให้คุณแม่กรอกด้วยนะครับเพื่อที่จะประเมินดูว่า ระดับของการเล่นเกมของแบงค์ระดับของการติดเกมของแบงค์นั้นอยู่ในระดับ มากหรือน้อยหรือว่าปานกลางครับ
แบบทดสอบดังกล่าวจะมีอยู่สองส่วนใหญ่ๆด้วยกันครับคือ หนึ่ง พฤติกรรมการเล่นเกมของเด็กและ สอง ภูมิคุ้มกันในการเข้าไปติดเกมของเด็กครับ ทั้งนี้คุณพ่อคุณแม่และผู้ปกครองที่ดูอยู่ทางบ้านสามารถเข้าไปทำแบบทดสอบนี้ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไอแคมทอล์ก ดอท คอม เพื่อตรวจสอบครอบครัวและบุตรหลานของตัวเองว่าสุ่มเสี่ยงต่อการติดเกมหรือไม่ครับ สำหรับบ้านไหนที่ไม่มีคอมพิวเตอร์ก็สามารถสังเกตลักษณะอาการของลูกหลานได้ครับว่าเข้าข่ายติดเกมหรือไม่โดยดูจากพฤติกรรมดังต่อไปนี้ครับ หนึ่ง เด็กจะใช้เวลาเล่นเกมนานขึ้นเรื่อยๆหรือเล่นนานกว่าเวลาที่กำหนดให้เล่น สอง หงุดหงิดดื้อเถียงอารมณ์เสียก้าวร้าวเมื่อบอกให้เลิกเล่นเกม สาม ขาดความรับผิดชอบโดดเรียนหนีเรียน สี่ ง่วงนอนหรือหลับในเวลาเรียน ห้า คบเพื่อนที่ชอบเล่นเกมเหมือนกัน และ หก หยุดทำกิจกรรมอื่นๆที่เคยชอบทำหมกมุ่นอยู่แค่การเล่นเกมอย่างเดียวครับ
แต่ละข้อก็จะมีคะแนนของของอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับ แล้วก็รวมคะแนนนะครับ
เอาละครับมาดูกันว่าการเล่นเกมของแบงค์อยู่ในขั้นไหนครับ
ซึ่งก็อยู่ในเกณฑ์ติดเกมนะครับ
คะแนนรวมทั้งหมดนี้จะกี่คะแนนนะครับ
คะแนนรวมทั้งหมดที่ สี่สิบแปด ครับ
อืมของน้องแบงค์นี่สี่สิบสามในสี่สิบแปดเลยใช่ไหมครับ
เกือบ เกือบ max เกือบ max
จากส่วนแรกเนี่ยนะครับที่ที่คุณแม่ทำแบบสอบถามไปเนี่ย
ค่ะ
ก็คือคะแนนเต็มทั้งหมดสี่สิบแปดคะแนน
ค่ะ แบงค์ได้สี่สิบสาม
คือสี่สิบแปดนี่หมายความว่าติดเกมแบบสุดๆแล้ว
max สุด อ่าเต็ม steam
นะครับ
นะครับ
นี้ของแบงค์เนี่ยรวมมาได้สี่สิบสามคะแนน
ค่ะ
นั่นหมายความว่าติดแน่ๆอย่างเงี้ย
ครับ ติดแน่ๆ
ค่ะ
ก็อยู่ในระดับที่ค่อนข้างมาก
อืม
นะครับ แต่ไม่ ไม่ใช่ถึงขั้นรุนแรงที่สุด
ก็คือกลุ่มสุ่มเสี่ยงแล้วก็
นะครับ
ควรรีบช่วยแก้ไขทันที
อ่าสี่สิบสามนี่คือควรได้รับการรักษาแล้วแหละนะ เราควรพบแพทย์
อ๋อครับผม อืม
ค่ะ
นะครับ
นะครับ
อ่าส่วน
อีกส่วนหนึ่งนี่เป็นเป็น
เป็นการวัดภูมิคุ้มกันนะคือปัจจัยที่จะป้องกันหรือช่วยในการแก้ไข
อืม ครับ
ของเขาอะนะครับซึ่งในส่วนนี้เนี่ย
อ๋อ
คะแนนเต็มคือ เก้าสิบ นะครับ
ครับผม
ของคุณแม่ทำมาได้ ห้าสิบห้า
ค่ะ
นะครับ นั่นหมายความว่าเรายังมี หลายจุด นะครับที่สามารถพัฒนานะครับให้ดีขึ้นได้นะ
ค่ะ
ซึ่งเมื่อพัฒนาแล้วเนี่ยก็จะช่วย ลดโอกาสของเขาในการเล่นเกมลง
ค่ะ
นะครับ ยกตัวอย่างนะครับ ที่คุณแม่บอกเรื่องคำชมใช่ไหมฮะ
ค่ะ
การชมการให้กำลังใจลูกอยู่บ่อยๆเนี่ยนะครับ คุณแม่บอกว่า ได้ทำเหมือนกันแต่ก็ยังไม่บ่อยนะครับ
ค่ะ
ถ้าเราทำให้บ่อยขึ้นนะครับ ตรงนี้ก็จะมาช่วย ทำให้เขาอยู่ติดบ้านขึ้นทำให้สัมพันธภาพระหว่างเรากับเขาดีขึ้นนะครับ
ค่ะ
แล้วก็จะช่วยลดโอกาสในการเล่นเกมลงนะครับ
วิธีการที่คุณแม่เนี่ย สามารถให้คำชมลูกได้หรือว่าการพูดให้คำชมเนี่ย ควรจะเป็นในลักษณะไหนตัวอย่างการพูดเป็นยังไงเนี่ย
ครับ โดยมาก การชมเนี่ยนะครับ เราจะ แบ่งคำชมออกเป็นองค์ประกอบย่อยๆ สาม องค์ประกอบนะ คืออันแรกคือคุณแม่ต้องบอกเขาว่าคุณแม่รู้สึกไง เมื่อเห็นเขาทำพฤติกรรมอย่างนั้น ยกตัวอย่างสมมติว่าเขา ตกลงเวลากันแล้วว่าจะกลับมาบ้านบ่ายสามโมง แล้วเขาบ่ายสามโมงกลับมาถึงบ้าน จากร้านเกม นะ คุณแม่บอกเลยว่าคุณแม่ พอใจ คุณแม่ดีใจ นะที่เขา ทำอะไร ก็คือท่อนที่สองก็บอกว่าเขาทำอะไรที่ทำให้คุณแม่ดีใจ เช่นเขากลับมาบ้านรักษาคำพูดกลับมาบ้านนะตรงเวลาบ่ายสามโมงนะ นั่นแสดงว่าเขาเป็นเด็กยังไง อันนี้คือท่อนที่สามละ คือนั่นหมายความว่าเขาเป็นเด็กที่ รักษาคำพูดนะรักษาเวลา นะครับ แม่ดีใจที่แบงค์กลับมาบ้าน ตอนบ่ายสามตามที่เราตกลงกันไว้ แสดงว่าหนูเป็นเด็กที่รักษาคำพูด
ค่ะ
ดีมากน่ารักมาก นะอันนี้คือคำชม
ค่ะ
ที่คุณแม่ควรให้ นะครับพร้อมกับรอยยิ้มพร้อมกับการโอบการสัมผัส นะครับ นะหรือว่าสมมุติถ้าเขา กลับมาบ้านแล้วเข้ามาช่วยคุณแม่ทำงานบ้านนะครับช่วยโดยที่อาจจะเรียกครั้งเดียวหรือไม่ต้องเรียกนะครับคุณแม่ก็อาจจะชมเขาได้ว่า แม่ ดีใจมากเลยที่เห็นแบงค์ช่วยแม่ทำงานบ้านนะ อ่าเนี่ยช่วยให้แม่หายเหนื่อยไปเยอะเลยนะพูดแล้วก็ยิ้มแล้วก็โอ้ดึงเขามากอด นะครับแสดงว่าหนูเป็นเด็กที่รับผิดชอบ
ค่ะ
นะครับ เนี่ยอันนี้คือลักษณะการชมที่คุณแม่
ค่ะ
ควรจะให้กับเขาไม่ไม่ใช่ชมชมสั้นๆว่าหนูดีหนูเก่งหนูน่ารักแค่นี้ไม่พอ นะครับจะทำให้เขารู้สึก อ่าบางทีรู้สึกว่าแม่เวอร์แม่เหลิงแอบทำให้เขาเหลิงอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ถ้าเราชมในความเป็นจริงเขาจะรู้สึกว่าแม่ชมด้วยความจริงใจนะครับ ชมแล้วเด็กก็จะรู้ตัวว่าอ๋อแม่ชมเพราะเขาเรื่องอะไรนะครับ แล้วก็จะทำให้เขาเนี่ยมีโอกาสที่จะทำพฤติกรรมนั้นๆซ้ำๆอีกเรื่อยๆอ่าตรงจุดนี้จะทำให้เขารู้สึกว่า เรารู้สึกว่าเขามีดีอะไรบ้างนะฮะแล้วก็รู้สึก เป็นการปลูกความภาคภูมิใจความเชื่อมั่นในตัวเองให้กับเขานะและที่สำคัญที่สุดคือจะเป็นการทำให้สัมพันธภาพ ระหว่างเรากับเขาเนี่ย ดีขึ้นนะไม่ใช่ว่าเจอหน้ากันก็โดนดุโดนด่านะโดนบ่นนะครับไปไหนมาทำไมไม่ทำการบ้านนะทำไมขี้เกียจแบบนี้ นะหนีหนีออกไปเล่นเกมอีกแล้วใช่ไหม นะทำไมดื้ออย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับถ้ามีแต่คำพูดแบบนี้เนี่ยเด็กก็ไม่อยากได้ยิน นะเขาก็ไม่อยากกลับบ้านก็อยู่ร้านเกมให้นานที่สุดเท่าที่จะนานได้ นะครับเพราะฉะนั้นแต่ตรงนี้เนี่ย หมอฝากไว้แล้วกันว่าอาจจะคุยกับคุณพ่อนะ
ค่ะ
ว่าเออลองลองเปลี่ยนเปลี่ยนวิธีการเข้าหาเขาใหม่นะครับลองเข้าหาแบบนุ่มนวลนะครับลอง หาจุดดีๆของเขานะชมเขาเยอะๆนะครับหรือมีการดึงมากอดมีการสัมผัส บ้างนะครับให้เขารู้สึกว่า เรายังมีความรักความผูกพันกันอยู่ ตรงนี้ก็จะมาช่วย ทำให้เขาอยู่ติดบ้านขึ้นทำให้สัมพันธภาพระหว่างเรากับเขาดีขึ้นนะครับแล้วก็จะช่วยลดโอกาสในการเล่นเกมลง
ค่ะ
นะครับ
นอกจากนี้คุณหมอชาญวิทย์ยังได้เสริมสิ่งที่คุณพ่อกับคุณแม่ควรทำก็คือ หากิจกรรมอื่นๆที่เด็กๆสนใจให้เขาได้ทำยามว่าง อาทิการเล่นดนตรีหรือกีฬา หาเวลาทำกิจกรรมร่วมกันพ่อแม่ลูก เพื่อสร้างเสริมสัมพันธภาพที่ดีภายในครอบครัว การให้หน้าที่และความรับผิดชอบภายในบ้าน เพื่อฝึกระเบียบวินัย และความรับผิดชอบให้เกิดขึ้นกับเด็ก รวมทั้งทำให้เด็กมีโอกาสได้รับคำชม ซึ่งจะทำให้เขารู้สึกมีคุณค่า ตั้งกติกาในการเล่นเกมและบทลงโทษให้ชัดเจน ซึ่งวิธีทำโทษที่ดีที่สุด คือการจำกัดพื้นที่และเวลาครับ
สิ่งที่จะทำโทษเขาแล้วตรงกับพฤติกรรมเขาที่สุดเหมาะสมกับพฤติกรรมที่เขาทำที่สุด เหมาะสมกับความผิดที่เขาทำที่สุดนะครับ คือการกักบริเวณ การจำกัด เวลา เช่นสมมติว่าเขาเล่นเลยเวลานะครับบ่ายสามแล้วยังไม่กลับบ้านนะครับ วันรุ่งขึ้น นะครับ คุณพ่อแม่อาจจะต้องบอกเขาว่าวันนี้เขาถูกกักบริเวณ ให้อยู่แต่ในบ้านนะครับไม่อนุญาตให้ไปที่ร้านเกม นะครับคือเราใช้เรื่องเกมเขาเขาทำผิดเรื่องเกมนะครับ โทษที่คุณได้รับก็ต้องสัมพันธ์กับเกม นะครับ
ค่ะ
นะ เพราะว่าการตีคงไม่ได้ช่วยอะไร แล้วมันจะมีข้อเสียด้วยทำให้เขารู้สึกว่า เราใช้ความรุนแรงเราไม่เข้าใจเขา นะครับ ทัศนคติอันหนึ่งที่หมออยากอยากจะฝากคุณแม่ไว้นะครับก็คือเรื่องของ
ค่ะ
การมองเกมเนี่ยนะครับ อยากให้มองว่าเปรียบเสมือนหนึ่งยาเสพติด ฟังดูอาจจะดูเหมือนแรงไปนะครับ
ค่ะ
แต่จริงในความเป็นจริงเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับ มีงานวิจัยเปรียบเทียบ เอ็กซเรย์สมองนะของเด็กที่ติดเกมนะครับ
ค่ะ
ก็พบว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงของโครงสร้างของสมองนะครับเหมือนกับเด็กที่ติด ยาบ้า แล้วในแง่ของอารมณ์พฤติกรรมการแสดงออกนะครับ ก็จะเหมือนกันนะครับอย่างที่หมอบอกตอนต้นว่าพอเขาไม่ได้เล่นเกมนะครับนานๆเข้าก็จะมีอาการหงุดหงิดกระสับกระส่ายนะครับ ก็จะบางคนก็จะมีอาการขึงขังนะครับ
ค่ะ
เหมือนคนที่มีอาการลงแดง นะครับอันนี้ก็เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้น ตรงนี้อยากให้พ่อแม่มีมุมมองต่อเกมณตอนนี้นะครับ ว่าเป็นศัตรูที่เราจะต้อง พยายามเอาชนะ นะครับเป็นยาเสพติดชนิดหนึ่งนะครับแต่เราแก้ด้วยสตินะครับ
ค่ะ
ด้วยการค่อยเป็นค่อยไป นะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราหัก หักด้ามพร้าด้วยเข่าหรือว่า ใช้ความรุนแรงเนี่ยนะครับ มักจะไม่ค่อยสำเร็จนะครับเด็กก็มักจะต่อต้าน นะครับ
ค่ะ
แล้วก็จะเป็นอะไรที่ วุ่นวายกันในครอบครัว นะครับ คิดว่ายากไปไหมครับที่หมอแนะนำไม่ยากนะ
ไม่ยากค่ะ น่าจะทำได้
พอทำได้นะครับนะ ใช้เวลาครับแต่อย่าเพิ่งท้อนะครับอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งหมดความหวัง นะครับ
ค่ะ
เพราะว่าการที่เราจะช่วยเหลือเด็กติดเกมนี่พ่อแม่ต้อง ต้อง มีความหวังไว้ตลอดนะครับแล้วก็คิดในทางบวก นะครับว่าสักวันหนึ่งเขาจะเลิกได้นะครับ เพราะว่าถ้าเรายอมแพ้นะเราปล่อยเลยตามเลยอย่างเงี้ยนะครับเด็กก็จะมีแต่แย่ลง นะครับ
หลังจากฟังคำแนะนำของคุณหมอแล้ว คุณแม่ของแบงค์ก็นำสิ่งที่พูดคุยกับคุณหมอชาญวิทย์ไปหารือกับคุณพ่อ เพื่อช่วยกันวางกติกา และนำข้อเสนอแนะของคุณหมอมาปฏิบัติให้เป็นรูปธรรม ด้วยการจัดตารางชีวิตให้แบงค์กำหนดกิจกรรมต่างๆ รวมถึงมอบหมายความรับผิดชอบภายในบ้าน เพื่อลดโอกาสการเข้าถึงเกมครับ
อ่าแบงค์นี่นี่คือตารางนะครับ
นี่แบงค์ไม่ต้องทำนะครับ
จันทร์ถึงศุกร์รวมแล้วหนึ่งอาทิตย์ ให้แบงค์มีความรับผิดชอบ ในตารางนี้นะครับ
อืม
อย่างหกโมงถึงเจ็ดโมงเช้านี่แบงค์ตื่นนอนล้างหน้าก็กวาดบ้านเจ็ดโมงถึงเจ็ดโมงสี่สิบห้านี่คืออาบน้ำทานข้าวแล้วนะ
อืม
แล้วก็พอแปดโมงถึงสิบหกนาฬิกานี่คือแบงค์อยู่โรงเรียนอยู่แล้วอ่ะพอสิบหกนาฬิกาถึงสิบเจ็ดนาฬิกาแบงค์ก็กลับมาถึงบ้านแล้วทำการบ้านถูบ้านช่วยงานบ้านบ้างแม่
อืมทีนี้เนี่ยแบงค์ถูบ้านปกติแบงค์แบงค์ทำเป็นประจำหรือเปล่า
นะ ไม่
ไม่ประจำใช่ไหมบางครั้งใช่ไหมครับอ่างานนี้ก็คือเดี๋ยวพ่อกับแม่เนี่ย มอบหมายเห็นว่าเราโตแล้วนะครับน่าจะช่วยเหลืองานแบ่งเบาภาระพ่อกับแม่ได้บ้างก็เลยมอบหมายงาน กวาดบ้านในตอนเช้านะครับซึ่งใช้เวลาไม่มากแล้วก็ถูบ้านในตอนเย็น ให้แบงค์ช่วย อ่าโตเป็นวัยรุ่นแล้วเป็นผู้ใหญ่แล้วช่วยงานทางบ้านได้แล้วนะครับ
คือจันทร์ถึงศุกร์แบงค์ต้องทำแบบนี้ที่แม่ทำตารางไว้เนี่ยแบงค์ต้องทำทุกวัน ครับ ครับ
นอกจากนี้คุณพ่อคุณแม่ของแบงค์ยังได้จัดตารางกิจกรรมสำหรับวันหยุดเสาร์อาทิตย์ด้วยครับซึ่งกิจกรรมส่วนใหญ่จะคล้ายกันกับในวันธรรมดาแต่ในวันหยุดจะมีความพิเศษตรงที่ว่าทั้งสามคนพ่อแม่ลูกจะทำกิจกรรมร่วมกันอย่างน้อยสัปดาห์ละหนึ่งครั้งเพื่อกระชับความอบอุ่นภายในครอบครัวครับ
วันเสาร์อาทิตย์ก็หกโมงถึงสิบโมงคือตื่นนอนแล้วก็ทำภารกิจอื่นๆของตัวเองให้เรียบร้อยแต่สิบหกนาฬิกาเนี่ย แบงค์ต้องกลับถึงบ้านแล้วนะ
อืม
นะแล้วเราก็จะมาซ้อมกระโดดเชือกบ้าง ทำกับข้าวบ้าง
อืม
หรือไม่ถ้าพ่อมีเวลาก็จะได้ออกไปข้างนอกกันบ้าง พอไหวไหม
น่าจะพอดี ยังไงบ้างครับกับการทดสอบดูว่าลูกหลานของเราติดเกมหรือไม่รวมไปถึงวิธีการแก้ปัญหาการติดเกมของเด็กๆอย่างเป็นขั้นเป็นตอนนะครับถ้ายังไงลองนำไปทดสอบดูที่บ้านปรับใช้ดูที่บ้านกันดูนะครับส่วนคุณผู้ชมที่มีข้อสงสัยหรือว่าต้องการข้อมูลเพิ่มเติมนะครับคลิกเข้าไปได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไอแคมทอล์ก ดอท คอม หรือหากต้องการขอรับคำปรึกษาเรื่องเด็กติดเกมนะครับติดต่อเข้าไปที่สถาบันสุขภาพจิตเด็กและวัยรุ่นราชนครินทร์กรมสุขภาพจิตหรือภาควิชาจิตเวชศาสตร์คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลครับเอาละครับตอนหน้านะครับต้องไปติดตามกันต่อนะครับว่าแบงค์จะสามารถทำตามข้อตกลงที่ได้พูดคุยกับคุณพ่อคุณแม่ไว้ได้หรือไม่ครับส่วนวันนี้ผมและทีมงานต้องลาไปก่อนนะครับพบกับพลเมืองเด็กชุดวัยใสหัวใจกระโดดได้ใหม่วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ